สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จงลี่นะครับ เราไม่เคยมาจงลี่ตอนกลางคืนเลยอะ เมื่อกี้คือไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอก มากินหมูกระทะโดยบังเอิญไง ก็เลยกะจะเดินดูอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูได้ว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่จงลี่ไต้หวัน เสื้อผ้าวัยรุ่นไต้หวันนี่คือสวยมากเลยนะเนี่ย คือตัวละ300เองนะ คือถ้าใครเป็นวัยรุ่นที่ชอบแต่งตัว คือได้เลยอ่ะ มีชุดวัยรุ่นเยอะแยะมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหมวกขายรองเท้าเนาะ หมวก NY หรอ เป็นของแท้หรอ เดี๋ยวตอนนี้นะ เดี๋ยวจะไปหานี่เคส iPad mini 6 เพราะว่าเราใช้เคสมาปีหนึ่งแล้ว แล้วเคสมันก็เริ่มขาดเริ่มหลุดด้วยละ เดี๋ยวซื้อเคสใหม่ดีกว่าวันนี้ไหนๆก็มาละ ยังไงเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่องปัญญาเนี่ย ไม่ได้ทำแค่คลิปเที่ยวนะครับ ส่วนมากจะเน้นเกี่ยวกับงานไต้หวันเนาะ พอมีงานทั้งผู้หญิงและผู้ชายเข้ามาก็จะแนะนำ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ก็คือชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ชื่อว่าปัญญาทันใสนะฮะ ยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะ ใครที่หางานต้องติดตามช่องปัญญาไว้นะครับ อย่างล่าสุดงานผู้หญิงเพิ่งลงไว้นะ เข้าไปดูได้ โอ้เจอแล้วร้านเคส iPad mini เหลือสีเดียวเองอ่ะ มีแต่สีดำอ่ะ อยากได้สีอื่น ราคาเท่าไหร่อ่ะ ราคา300หรอ อ๋อ690แต่สีไม่ถูกใจเลยอ่ะ ปัญญาก็มาจงลี่นานแล้วนะ พยายามหาอยู่ไอ้ร้านที่ชื่อว่าบ้านป่าอะไรนั่นน่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ว่าจะไปดูที่ไหนว่ามันเป็นยังไง เห็นคนในแคมป์ชอบไปกันนักหนา มันน่าจะเป็นแบบว่าเป็นร้านแบบว่าร้านบาร์อะไรอย่างเงี้ยปะ เห็นวัยรุ่นไทยชอบไปกันนะ แต่ปัญญาหาไม่เจอสักทีหนึ่ง คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ เขาเรียกว่าพามาเดินดูเล่นๆเนาะ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมาย ยังไงฝากกดติดตามช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามทุกโซเชียลด้วยนะ บ๊ายบาย ไปละ กลับดีกว่า หาไม่เจอ